มดดำคะ เวลาคุณชอบผู้ชายคนไหน คุณจะพาเขาไปเที่ยวพม่า ใช่หรือไม่
อย่าโกหก
ก็ไปอ่ะไปทำไมอ่ะไปทีไรเลิกทุกทีเลยอ่ะ อ้าว โอ้จริง
เป็นเอาคุณยอมรับใช่ไหมครับคุณพาใครไปบ้างครับพม่า
เฮ้ยไปจะรู้จักหรือเปล่าเป็นใครบ้างอ่ะ
เขาไม่รู้ไม่เป็นไรคุณพูดออกมาก่อนผมถามคุณต้องตอบ
ไม่ก็มีทั้งเพื่อนมีทั้งแบบ
มีใครบ้างมีใครบ้าง
ก็ล่าสุดไปกับอ้ำอธิชาติไง
มีอ้ำอธิชาติ
แต่เขาไปกับเพื่อนเขาตั้ง 6-7 คนแล้วทำไม
แล้วอิมไปไหมอิม
ไอ้เพื่อนเล่นเอาอิมมาพูด อีบ้า
อิมไปไหม
เอามาพูดทำไม
อ้าวทำไมล่ะ
เฮ้ยดีเดี๋ยวไม่ตอบโดนตับแตกหมด
อิมไปไหมไปไหม คุณเป็นคนพาไป นอกจากอิมแล้วมีเอิร์ธอีกไหม
เฮ้ยอ้าว
มีเอิร์ธด้วยไหม
ปิ๊บ
คุณบอกมา
มี
พี่หนุ่มความดันตอนนี้ขึ้นไป154 98
คุณพาเขาไปทำไม
ไปไหว้พระหาความเป็นสิริมงคล
คุณแน่ใจเหรอครับว่าพาไปไหว้พระอย่างเดียว
แล้วจะทำอะไร
ตามข้อมูลบอกว่าคุณไม่ได้พาไปไหว้พระอย่างเดียว
พาไปทำอะไร
คุณพาเขาไปทำของใส่ด้วย
โอ๊ยตายไร้สาระเพ้อเจ้อ
ขึ้นใหญ่เลย
ไอ้เสียไง
ดี มันขึ้นใหญ่เลย
คุณพาเขาไปทำของใส่ด้วย
โรคจิต
ใช่ไหม
ไม่ใช่
คุณเนี่ยทำเป็นยกมือพนมไหว้
112
เสร็จแล้วคือมีการอธิบายบอกอธิษฐานในใจว่าขอให้คนข้างๆเนี่ยรักฉันรักฉัน
โอ้ยแล้วมันเหลือไหมล่ะสักคนยังมีเหลือไหมล่ะ มันมีไหมล่ะทุกวันนี้ก็นอนอยู่บ้านคนเดียวยังไม่เคยไปบ้านไปบ้านเคยเห็นคน
ตอนนี้คุณนอนอยู่บ้านคนเดียว
อยู่คนเดียว
แต่ก่อนหน้านี้คุณอยู่กับผู้ชายอีกคนหนึ่ง จริงหรือไม่
จริง
จริงหรือไม่
จริง
แล้วมีผู้หญิงใส่กระโจมอกขับรถเบนซ์มารับผู้ชายคนนั้นกลับบ้านด้วย
จริง
และคุณโกรธมาก คุณลงมาด่าผู้หญิงคนนั้นด้วย
แล้วทำไมจะไม่ด่าหรอว่าใครอยู่ไหนไม่รู้ใส่กระโจมอกนั่งแท็กซี่มารับผัวกลับบ้านมันจะไม่ด่าล่ะ ถามได้ปัญญาอ่อน เอาบ้า อยู่ดีๆโคโยตี้มาอยู่ที่บ้านแล้วเมียตัวจริงมาตีกันไม่เห็นจะพูดล่ะ
คุณพาแฟนเขามากกอยู่ที่บ้าน คุณพาแฟนเขามากกที่บ้านทำให้ผู้หญิงคนนั้นต้องตามมาจับถึงบ้านเลยจริงหรือไม่
จริงหรือเปล่ามันไม่ได้พาแฟน
จริงไหม
จริง
ผมถามว่าจริงไหม
มันจริงได้ยังไงล่ะ
ตกลงว่าจริง ตกลงว่าจริงนะครับ
พี่หนุ่ม เดี๋ยวขอแป๊บนึงนะคะโอ้คนมาอยู่ฝั่งนี้หมดเลยอะ ไม่มีใครเป็นเพื่อนพี่มดดำเลย
อยากดู
แรงมากแรงมาก
ตกลงจริง
จริงเหรอ
คุณมีอะไรสงสัยกันอีกไหมครับ
ไม่มี
เคลียร์กันไหมครับ
ไม่มีแต่ว่าหนูมีครับ
ถามครับ
ที่พี่เคยไปพม่าใช่ไหมฮะพี่มดดำเคยไปกับพี่กิตป่ะครับ พี่กิต กับพี่มดดำเคยคิดอะไรกันไหมฮะ
โอ้ยให้ตายไม่มีใครในโลกนี้ก็ไม่คิดกับมันหรอก
คุณแน่ใจ
เฮ้ยทำไมมั่ววะเฮ้ย
คุณแน่ใจเหรอครับ
ตีตาสอน
จริงเหรอพี่ไม่เคยคิดเลยแล้วพี่กิตนะครับพี่กิตเคยคิดอะไรกับพี่มดดำไหมฮะ
คิดครับ
เฮ้ยคิดว่า
รำคาญมัน
งั้นผมสงสัยผมขอถามอีกนิดนึงได้ไหมครับ
ทำไมมีอะไรถามเยอะแยะเหรอ
ผมอยากถามครับ
อยากถามว่าอะไรเหรอ
ผมอยากถามว่าครั้งหนึ่งคุณเคยเกลียดคุณกฤษมากจริงหรือไม่
ก็จริงไม่ใช่จริงก็คือ
มันชอบผมผมไม่เล่นด้วย
ว้าย
อ๋อ
ไม่มี
อยากกินไงอยากกิน เราไม่เล่นด้วย
ผมขอถามคำถามของคุณกฤษย้ำอีกครั้งหนึ่ง
ก็เลย โกรธไง
คุณอยากกินคุณกฤษจริงหรือไม่
เฮ้ย133
คุณอย่าโกหกนะครับ
เฮ้ย บ้า หมายถึงฉันว่าในเอไทม์ก็มีคนหน้าตาดีๆกว่านี้เยอะแยะทำไมต้องไปอยากกินกิจวะ
เวลานั่งจัดรายการด้วยกันนะฮะชอบมองขาผมครับ
ว้าว
ผมแอบเห็นตอนผมอ่านข่าว คุณเงียบไปคุณมองขาผม
ตอบมา
ไม่จริง
แล้วพี่กิตล่ะครับพี่กิตเคยอยากกินพี่มดดำมั้ยไหมครับ
ไอ้โก้ เหมือนตาม
ไม่หนูอยากรู้ว่า
อะไรครับ
หนูไปเจอรูปรูปหนึ่งครับผมซึ่งหนูรู้สึกว่า พี่กฤษนะครับผมมีพฤติกรรมเบี่ยงเบนพอสมควร
นี่ไง
หรอยังไงอ่ะเป็นรูปรูปนี้ครับ
โอ้โห สมัยไหนเนี่ย
ไหนดูสิ
คุณอยากกินคุณกฤษจริงเหรอ
ไม่ก็เคยถามมันบอกว่าเคยโดนกระเทยกินมาหรือยังก็เคยถาม
เพราะคุณอยากกินเขา
ไม่ใช่อยากกินแต่ไม่ต้องไปอยาก
ถ้ามีโอกาสคุณจะกินเขาหรือไม่
ก็กินวะใช่ ถ้าช่วงอย่างนี้ไม่ใช่ก็อย่างนี้ก็ไม่เอาสมัยก่อนมันก็โอเค
สมัยนี้ล่ะ
สมัยนี้ไม่
ไม่อยากกินถามว่า ขี้เครียดเลยนะเครียด เจอ
หมายถึงไม่อย่างเงี้ยหมายถึงว่าถ้าคุณมองอย่างนี้โอเค
เจอแบบนี้ใช่ไหมเจอแบบนี้มาก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะ
แต่เดี๋ยวนี้ไม่
เคลียร์ไหมครับ
อ่ะเคลียร์นะครับ